นี่ครับผม แล้ว นี่ เต็มเลย โอ้เอาพี่ลุย
ครับ ดีนะจะเดินเลยแล้วจ้ะ
ถ้าไม่ส่องรอดมาจริง
ไม่เห็น
ใช้คำว่าถ้าไม่ถูกเหลี่ยมอะนะ
อืม
จะเหลืออยู่แล้วหันมองนี่ของคุณนี่เอ๊ะ
ทำไมมัน ทำไมไอ้แบบว่าที่ว่ามันไม่ขุดแล้วนะ
<laughs>
ให้พุดไปเลยเนาะ
ดีซองทะลุลากนี่มา
ไอหาหุบมาทางพี่ขึ้นยังวะ
แบบขาวๆแบบ
สามที่ ที่หุบมาทางอะเดินไป ชิมจุดได้เลยแหละ มันเคยขึ้นทิ้ง 4-5 โลเลยอะ ชายเขื่อนนั่นแหละ ไม่ต้องขึ้นเขาเดินเลาะเขื่อนอย่างเดียว
เข้าไปดูได้นะ
ผม ก็จอดรถสันเขื่อนใช่ไหม
อ่า
แล้วออกขวาไปหาเดินไปหาปลาไผ่ฝั่งขวาไหม
อ่าอ่า
นั่นแหละมีทั้งหมด3ที่ตรงนั้น
ไปเลย
แล้วถ้าข้ามเขาไปนี่เป็นร้อยที่ ข้ามเขาลูกเดียวเป็นร้อยเลยนั่นไปชนไร่กำนันแล้ว
อืม
นั่นเป็นร้อยที่คนนี้
ไอเหลี่ยมฟังขวานี่ริมน้ำไหม
ใช่อยู่ริมน้ำปลาไผ่
ริมน้ำปลาไผ่กับโขนกระชิดไหม
ถูกต้อง
อืม
เคยเห็นรอยขุดอยู่เลยว่าไง
ที่เดียวกัน
เออนั่นแหละ แล้วก่อนถึงไอ้ปลาไผ่อะ บิดขวาขึ้นก่อนไอ้ตรงเทือกที่ขึ้นนะ
อ่า
ขึ้นขวาก่อนมันมีอีกที่หนึ่งที่ว่ามีไม้ล้มอะ มีที่หนึ่ง
อ่าใช่ตรงนั้นเป็นไม้ล้มเป็นโคนกระชิดจะมีไม้ท่อนเท่านี้แหละ
ต้นไม้ล้มใส่อะ
ล้มอยู่ อ่า
ฝั่งขวานะไปฝั่งขวานะ
ใช่แล้วก็เดินเลยไม้ล้มไปปุ๊บมันจะมีร่องน้ำ
เอาลองน้ำก่อนถึงร่องน้ำชายซ้ายมือ
อ่าใช่ ใช่
เออ แล้วถ้าข้ามร่องน้ำไปอีกพักใหญ่เหมือนกันแหละแล้วทำท่าจะลงไปฝั่งต้นกระปูไอ้นั่นนะโอ้โหเคยไปเจอเลย มี 7-8 ละ
เหรอ
โอ้โหปล่อยคนนี้คุณรอง เป็นผูนแต่เน่าหมดแล้วใช้ไม่ได้เลย
อืม
เวรกรรม
เออ
แต่ไอเหลี่ยมนั้นเดินทะลุต้นกล้ามปูยากว่ะ
เมื่อก่อนพี่ถางไง
อืม
เมื่อก่อนพี่ถางพี่ดักไก่ ถางอ้อมเลยเดินอ้อมเขื่อนทุกวันอะ
ตอนนี้ไปไม่ได้
ถูกเพราะพี่ไม่ได้ถางมา 3-4 ปีแล้ว ติดหีไม่ได้เข้าป่าเลย
อุ้ยปกติ ปกติอันเนี้ย
จบข่าว
โอเคครับผมนี่เดี๋ยวปล่อยให้ พี่ชาย ซัดไปเรื่อย ครับ ไป ไอ้น้อง ลุย
เหลี่ยมเนี้ยผมว่าขุดหักแน่
เอาเลย อุ้ยเสียมนั้นคุณดีกว่า มีดโอ้โหนี่ก็เต็มเลยนี่โอ้โหปุดปิดปุดปิดพันโทนว่าเหมือนกัน นี่แต่ว่าปุดปิดหุบหมีนะครับ ข้างล่างด้วยนะไอ้เสือ
บึกเลยเนี่ย ถ้าสภาพเนี้ย อวบ
เอาแค่ได้ โอ้โหมีแทงสกัดด้วยเหรอ โอ้โหรายกาดแล้วมันยิงกระถักสลักไอ้ลุยแย่งเนี่ย
โอ้โห กวนพุ่งออกเปลวอะ
วันนั้นโดนบ่นไปรอบนึงแล้วอะไอ้ที่ว่าเราคุยกันนะ
อ่า
เขาบอกว่าชอบมากเลยค่ะแต่ว่ามือกล้องถ่ายไวไปหน่อยเมาหัวจัดวะ
<laughs> ตากล้องก็มือสั่นแล้วจังหวะนั้นนะ
โอ้โหเต็มคาราเบลอ่ะ 3-4 ขวดแล้วอะวันนั้นนะ
นั่นแหละวันนั้นแหละเป็นวันแรกเลยที่เราสมควรนอน
ว่าก็ว่า
เราต้องพักผ่อนนะวันนั้นนะ
โอ้แต่ถ้าเราไม่นอนนะโอ้โหเห็ดยังจึบไม่หยุด
อืม
นี่ครับ กำลัง เป็นขึ้นมาเลยนะ นี่หุบหมีนะครับผมไม่ใช่พวกเล็กเดี๋ยวออกจากนี้ไปก็จะไปพวกเล็ก แต่ถ้าไหวก็จะสวนกลับมาที่ต่อเพราะเหตุเป็นสภาพนี้ยังหาได้ต่อ แต่ปัญหาคือเขาเนี้ย
ไหวไหม
ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้ไฟ
เออ
เหมือนต้องเดินเอาแบบว่ากระตาถูดินไปเลยอะ จ <laughs> ริงๆ ถ้าเป็นสภาพนี้เอากระตาถูดินกันเลยแหละ
จริง
วันนั้นกี่โมงนะ8-9 โมงยังเปิดไฟส่องเห็ดกันอยู่เลย
มันมืดแล้วนะ แล้วมันไม่เห็นนะ
<laughs> ไม่เห็น
ฟ้าปิด
ส่องยัน4 โมงเช้าพี่
โอ้โห แน่นอนจ้ะ อากาศปิด
เป็นที่ตาฟางหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> ผมว่าเราสมควรนอนวันนั้นนะ
<laughs>
ตาลายหมดแล้ว
โอ้ตัวเห็ดเหมาะจริงเนาะ
สวยวันนั้น อันนี้ก็สวย
ไม่ใช่พูดถึงว่าเห็ดมันจะมันเยอะมันทีอะ
อืม
ที่นู่นนะมันปังเดี๋ยวปังเดี๋ยวฮูเดี๋ยวฮูเดี๋ยวฮูอยู่นั่นนะ
เราก็ทะเลาะกันชิบหายไวพวงหมดอยู่กันแค่ 3คนนะ
ไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องอะไร อยู่กัน3 คน คุยเหมือนคนเป็นสิบมีแต่คนเข้ามาคอมเมนต์นะที่ว่าพี่โพสต์บอกว่า ชัดเจนไม่ต้องถามว่าใคร อันนี้ล่องนี้ฟุบแล้วก็บิดซ้ายก็ขึ้นไปหารถแล้ว
อ่าใช่
มันออกนี่โอ้โหตรงนี้พวกสัตว์เยอะนี่หว่านู้นนะ
เยอะ
โอ้โหแรกเลยนะ
สังเกตดูแล้วนะ ไอ้ตรงไหนที่ว่าเห็ดออกงวดก่อนนะที่ว่าเราขุดไปอะมันมาออกงวดนี้ซ้ำต่อ
เนี่ยไอตรงเนี้ยขุดตั้งแต่รอบแรกที่ออกนะ
ใช่ แล้วมันก็ออกต่อเนี่ยไอ้งวดไอ้ที่ว่าพี่เจอตรงนั้นนะ2
อืม
หลุมนะ มันออกไปก่อน งวดที่แล้วออกไปแล้วพี่ได้กับพี่เก๋ อมคอมาด้วย
อ่า
เนี่ยรอบนี้มันออกมาใหม่
ทีนี้จิ้มดินเลยทีนี้
เชื่อไหมแล้วไอ้ตรงที่เราขุดข้างทางไม่หมดหรอก
ไม่หมดยังไงก็ไม่หมด ผมไม่ชอบเลยเนี่ย
เหนื่อยนะ กว่าจะขุดได้อะ ไอ้บ้านคุณจะยังไม่รู้ ไอ้ที่นู่นหนักกว่านี้อีก ที่นู่นมีแค่นี้ แค่นี้
ขึ้นหัว
<laughs>
นั่งคุยกับเห็ดแล้วมั้ง
เออนั่นแหละ แต่กระพงแบบนี้แหละ แต่จะเล็กกว่าหน่อย
ข้างรถเลยเหรอ
อยู่ท้ายรถนะ
แหลกเลย
ไอคนไม้เนินนั่นแน่เลย
ขาเข้าขวามือ คนต้นไผ่อะ
อันนั้นมันเห็ดหัวน้ำนะ
ถูก แต่มันไม่โต ผู้ซอยก็
กำลังจะเกิดพวกแทง โดนคุมกำเนิดก่อน
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่มาอีกแล้วคนบ้าของคุณ <laughs> ไปอ่ะ ไอ้ถุงอะ
อ้าว
ไปครับผมลุยต่อ